คนนี้ชื่ออุทุมพรหวังโซเป็นคนปัตตานีอยู่โรงพยาบาลหนองจิก จังหวัดปัตตานี อยู่ห้องยานะคะ ก็น่าจะเป็นคนไม่เป็นโรคสิอยู่ห้องยานะ ใช่ไหม ทำไมมาเป็นโรคแล้ววันนี้มีคนยืนยันด้วยนะ คนที่เราเป็นโรคและเขายืนยันได้ด้วย ตัวเองเป็นกระดูกทับเส้นเมื่อเดือน เมษายน กี่เดือนละ นะอ๋อ7 เดือนเดี๋ยวไปรับรางวัลด้วยนะ ชื่ออะไรเนี่ย ปาตีเมาะเดี๋ยวไปรับรางวัลตรงนู้นนะเดี๋ยวได้อะไรไม่รู้แต่ว่าให้ปากกาก่อน นะคะ ตัวเองเป็นกระดูกทับเส้น ที่รู้ว่าเป็นนี่ทีแรก ไม่ได้รู้เลยนะถูกไหม ตัวเองอ่ะชอบเมื่อย ชอบปวดเมื่อยแล้วก็ชอบให้คนนวดเป็นประจำจนอยู่มาวันหนึ่งเดินไม่ได้ เดินนี่ก็ จะล้มจะปวดตั้งแต่บั้นเอวลงไปถึงขา นะคะเดี๋ยวนับดูด้วยนะว่ากี่โรคมีรางวัลอีก นะคะ ปวดตั้งแต่บั้นเอวถึงขานะคะ เสร็จแล้วก็จะเดินจากนี้ไปตรงนั้นจะล้มตัว ล้างจานไม่ถึง10 ลูกก็จะล้มทันทีเลย แล้วก็ไปเพื่อนบอกไม่ใช่เพื่อน ไปโรงพยาบาลก่อนนะโรง พยาบาลปัตตานี ไปตรวจบอกว่าขอฝังเข็มรู้สึกว่าเพื่อนบอกว่าฝังเข็มแล้วหาย ตัวเองก็ฝังเข็มอยู่6 ครั้งแล้วก็ช็อตด้วยไฟฟ้า แล้วก็คนคนนั้นนะที่ช็อตด้วยไฟฟ้านี่ให้เขายืนขึ้นหน่อยดิใครรู้ตัวที่ช็อตไฟฟ้าเราลุกขึ้นหน่อย คนนี้ค่ะตบมือให้เขาหน่อยค่ะ แต่ไม่หายนะ แต่ไม่หายเท่าไหร่หรอกนิดเดียวพอเสร็จจาก ใช้เข็มลงไปนะประมาณแค่นี้หรือเปล่า ประมาณแค่นี้ กี่เข็มมา ทั้งหมด13 เข็ม ใช้เข็มจี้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 ทั้งหมด13ไม่ใช่จี้แล้ววางนะจี้ตั้งจี้ตั้งจี้ตั้ง แล้วก็ช็อตด้วยไฟฟ้าใช้ไฟแรงเท่าไหร่น่ะ ไฟแรงเท่าไหร่นะคะ
กลางนะคะ
ระดับปานกลางไม่ช็อตให้แรงอ่ะ อะไรอะ อ๋อกลัวคนไข้รับไม่ได้แต่นี่หน้าด้านนะ ไม่เจ็บ หลังจากช็อตด้วยไฟฟ้า6 ครั้งแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปหาหมอประชา ก็เข้าไปหมอบอกว่า ต้องผ่าตัดแล้วนะ อ้าวทำไมต้องผ่าตัดมันเป็นเพราะอะไรอะหมอ หมอบอกว่าเป็นหลายสาเหตุ ให้เอ็กซเรย์หมอดูปั๊บหมอตกใจรู้ไหม ว่าตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยมันเบี้ยวอย่างนี้ สาเหตุอะไรเบี้ยวรู้ไหม เดี๋ยวมีพยานอีกกันแหละ ในพี่เราอยู่ตรงไหนเอาออกมาหน่อยดิทำไมถึงเราได้เอวเบี้ยว เอาขอเชิญหน่อยค่ะ วันนี้มาช่วยกันทำมาหากินหน่อย ทำไมถึงน้องคนนี้ถึงเอวเบี้ยวคะ
อุ้มน้องค่ะ
อุ้มน้องนะคะน้องมีกี่คนคะ
โอ้ยสี่คน
ค่ะ น้องมีทั้งหมด ทวงรางวัล พี่มี3 คน น้องมี3น้องมี4 คนตัวเองนี่ชอบเล่น อะไรเนี่ยเขาเรียกลูกแก้ว เล่นแล้วก็ตั้งไม่ได้ไอ้น้องตัวเล็กน่ะตั้งแล้วมันชอบร้องก็เลยกระเตียบไปเลย แล้วก็เล่นแม่นมากตัวเรา นะหลังจากนั้นหมอบอกว่าต้องผ่าตัด เราบอกว่าเว้ยถ้าต้องผ่าตัดหมอบอกว่ามากับใครบอกมากับแฟนอ้าวตอนนี้ต้องโชว์แฟนอีกอ่ะ อ้าวขอเชิญหน่อยค่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่า เอาหันไปทางหลัง นั่นแหละ เขาไม่กล้าโชว์ได้แฟนไม่สวย แต่ตอนนี้เริ่มสวยนะคุณเยาวะ หลังจากหมอให้เข้าไปห้องหมอบอกว่า ต้องผ่าตัดเลยนะอาทิตย์หน้าต้องผ่าตัดแล้ว คุณยวัฒน์บอกว่าขอใช้อาหารเสริมได้ไหมหมอบอกมองหน้าเลย ก็ได้ ก็อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาใหม่ก็แล้วกันก็เตรียมเงินไว้เลย100,000 กว่าบาท แล้วเราบอกว่าแล้วระหว่างที่เรา ไม่ได้ผ่าตัดนี้ให้ทำอะไรบ้างหนึ่งนอนบนพื้นแข็งๆ โอ้ยตรงไหนบ้างพื้นแข็งๆก็ผู้ชายก็ไม่อยากนอนอยู่แล้วพื้นแข็งๆเรานอนอยู่คนเดียว ใช่ไหม สองห้ามอุ้มเด็กเกิน3 กิโล ทำได้ไหม 3ห้ามนอนบนโซฟา แต่ชอบดูทีวีและนอนบนโซฟา แล้วก็หยิบของงั้นต้องหยิบท่าสบายๆอย่างนี้ ห้ามก้ม นะคะ โอ้ยเยอะแยะมากเลยหมอ ตายก็ตายแล้วหมอ ไอ้นู่นก็ห้ามไอ้นี่ก็ห้าม นะพอสุดท้าย ไปบุญวัฒน์ว่านี่จะต้องผ่าเลยนะถ้าห้ามเยอะแยะงั้นไม่ได้หรอกเรียกว่า เอ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นอัมพฤกษ์นอนที่วังเมียใหม่นะ เจ้านั้นแหละ หายเลยโอ้ยหายเลย เจ้านั้นแหละยอมกินสมุนไพรก็โทรไปหาน้อง ที่เป็นหัวหน้าตึกอยู่โรงพยาบาลรามันถามว่าเนี่ย ถ้าผ่าตัดกับไม่ผ่านี่เป็นยังไงแกบอกว่าเฮ้ยอย่าผ่านะเว้ย เพื่อนกูยังไม่ฟื้นเลยอุ้ยตายแล้ว แล้วอีกคนหนึ่งโทรไปหาน้องที่กรุงเทพถามว่า เนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทนี่ทำไงอ่ะมีหมอที่กรุงเทพดีๆไหมเฮ้ยแม่ยายคุณยังนอนอีก11 เดือนแล้วยังไม่ลุกเลยก็ตายแล้วกู ไม่เอาเลยอย่างนั้นขอกินสมุนไพรดีกว่า ก็กลับมาก็อุ้ยยาวนะเนี่ย เอาเล่าไปใครชอบให้เล่ายกมือเลยค่ะโอ้ยเล่ายอมเล่านะ
เล่าเก่งเดี๋ยวให้รางวัล
เดี๋ยวให้รางวัล ได้ ค่ะ หลังจากที่กลับมาแล้วก็ ดูในอินเทอร์เน็ตเลยอะไรที่ช่วยเราได้เราต้องใช้แล้ว ใช่ไหมพอสุดท้ายก็มีเขียนว่าคอลลาเจน และวิตามินซี แยกกันนะวิตามินซีกับคอลลาเจนนะ สั่งบริษัทนี้นะวะก็บอกว่าวิตามินซีจะพาไอ้คอลลาเจนเข้าไปในร่างกายเราจะดูดซึมอะไรได้ดีเยอะแยะเลยนะ สั่งเลยโทรไปสั่งในอินเทอร์เน็ต สั่งคอลลาเจนกับวิตามินซีด้วยตอนนั้นจำได้ว่าเป็นเดือนมีนาก่อนนี้หลังต้นๆจะเข้าเมษาแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกช่วงนี้ยาหมดต้องคอยหลังสงกรานต์โอ้ยกูจะคอยได้ไหมเนี่ยหลังสงกรานต์ ก็มีเพื่อนแนะนำว่ามีอีกบริษัทหนึ่ง ที่มีทั้งคอลลาเจนวิตามินซีในตัวเดียวกัน ก็ให้คุยกับหมอก็คุย เอาเลย3 กล่องเป็นไงเป็นการหายก็หายไม่หายก็ตาย2 อย่าง ก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สวยวันสวยคืนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อก่อนนะ
แฟนรักไหมตอนนี้
รักค่ะ ตอนนี้มีพี่น้อง8 คนตัวดำอยู่1 คนผู้หญิง แล้วอีกคนผู้ชายคนโตวันนี้โทรไปบอกกินแต่ออแล้วหลับแล้วก็อย่าให้มาเลย เมื่อกี้พี่ชายอยู่อนุสุงาก็นอนแล้วไอ้นี่พี่สาวเมื่อกี้ลองดูที่แขนว่าใครสวยกว่ากันใช่กัน วันนี้เนี่ยตัวดำกว่าเพื่อนโชว์หน่อยวันนี้ บาปหน่อยนิดนึงบาปนิดนึงนะไม่เป็นไรแค่นี้นะ พี่ชายกำลังตรวจอยู่กับหมอไอ้นั่นก็ขาวกว่าเพื่อนเผือกเลยเผือกเอาพี่สาวมาวัดแขนหน่อยนี่วันนี้กินคอลลาเจน วันนี้กินคอลลาเจนแล้ว มันดีขึ้นด้วยอ่ะผิวขาวขึ้นรู้ว่าใครไม่รู้จักใครรู้จักคุณพ่อแล้วนอกจากพี่สาวแล้ว นิซ่ารู้จักไหม เป็นไงเมื่อก่อนเป็นคนยังไง
เขียว
ผิวดำก่อนนี้ตอนนี้เป็นไงคะ ใสขึ้นโอ้ยปลื้มฮะ ค่ะอุ้ยสวยขึ้นด้วยเหรอคะเดี๋ยวไปรับรางวัล หมอคะวันนี้รางวัลแจกไอ้คนที่คุยกับคุณพ่อทั้งหมดเลยนะ ก็เลยแนะนำเพื่อน เรื่อยๆใครมั่งไม่ปวดกระดูกทับเส้นไม่ปวดเส้นมีไหมในนี้
ปวดทั้งไหม
โอ้ยปวดทุกคนเลยเหรอ ปวดทุกคนเลยเพราะฉะนั้น
นี่อย่างแรงเลย
ฮะ
นี่อย่างแรงเลย
อะไรอย่างแรง
ปวดและเมื่อกี้ถามคุณหมอว่าคุณหมอแนะนำว่า มีหมอเก่งเกี่ยวกับวังอะไรผมบอก
วางสมุนไพร
ไม่ ให้หมอแนะนำผมจะเอาคนแรกนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้คนที่สองแล้วเหรอ
อ่า
ไม่เป็นไรไอ้นั้นคุยนอกรอบกับคุณหมอนะคะ
อ่า
ค่ะ
หมอที่ไหนเก่งเอาให้หายนี่
อ๋อหายอยู่แล้วก็อุทุมพรการันตี 100% ไอ้นุฟันตรงใช่ไหมอุทุมพรการันตีกันแล้วกันนะแต่ของอุทุมพรหายหนึ่งต้องงดคือหนึ่ง สัตว์ปีกทุกชนิด สัตว์ปีกนะคะคนเป็นโรคนี้สัตว์ปีกนะ สองหน่อไม้ สามเครื่องในสัตว์ สี่เครื่องหมักดอง ห้าอยากกินข้าวเยอะ น้ำหนักเยอะก็ปวดเนี่ยคนข้างๆเขาคนที่ไอ้นั้นเก่งตอนนี้ร่างก็ดีนะคะดูเลยค่ะ โอเคนะคะแค่นี้ก่อน